สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเจมี่จะมาอัปเดตนะคะ ผลิตภัณฑ์เคลียร์ 4.0 ค่ะ เคลียร์ 4.0 นะคะ อดีตนะคะจะเป็นขวดนี้ขวดทางด้านซ้ายมือนะคะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตขวดใหม่นะคะ ซึ่ง ตัวนี้ทางด้านขวามือเป็นขวดใหม่นะคะ ขวดเดิมจะเรียวเล็กกว่าและที่สำคัญนะคะ สีแคปซูลเปลี่ยนด้วยค่ะ แคปซูลเดิมนะคะจะเป็นสีฟ้าขาวนะคะ ซึ่งขวดนี้จะมีแกะใช้รักษาไก่ที่บ้านนะคะ คอดังคอคอกนะหายดีแล้วนะคะ ก็ ขวดใหม่นะคะ สีจะไม่ทึบนะคะ จะเป็นขวดใสนะคะ สีแคปซูลก็จะเป็น สี ขาวแดงนะคะ แบบนี้ขาวแดงเข้มแบบนี้นะคะ ก็ แจ้งให้เพื่อนเพื่อนสมาชิกที่ใช้อยู่ทราบนะคะว่าเดี๋ยวสั่งมาจะมีส่งขวดอะไรไปจะตกใจนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะของแท้ 100% นะคะสูตรนี้ นะคะก็ เคลียร์ 4.0 นะคะ ก็เป็นยาปฏิชีวนะนะคะ เป็นยาที่ใช้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะซึ่งปัจจุบันก็พัฒนายาจนมีประสิทธิภาพที่ดีนะคะ ให้เหมาะสมสำหรับการกินค่ะ ตัวนี้จะเป็นยาที่ทนกรด ดังนั้นนะคะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ยาฉีดนะคะ เพราะเข็มเนี่ยก็จะเป็นตัว พาเชื้อโรคนะคะ เข้าไปให้ไก่กับไก่เนี่ยซ้ำได้อีกนะคะ แล้วก็การแทงเข็มลงที่ตัวไก่เนี่ยก็จะ ไปทำลายเนื้อเยื่อนะคะทำให้เกิดความเจ็บปวด ซึ่งจะมีการส่งผลไปกดในเรื่องของระบบ รักษาตัวของไก่ชนซ้ำไปอีกด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เคลียร์ 4.0 นะคะ เป็นสูตรยาปฏิชีวนะที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะ ร่วมกับยาที่ช่วยบรรเทาอาการติดเชื้อนะคะ เพื่อให้ไก่ชนนั้นสบายตัว ซึ่งจะทำให้ไก่ชนนั้นฟื้นตัวได้ เร็วนะคะ ได้ดีขึ้น ตัวนี้นะคะให้กินต่อเนื่องเนี่ย5 วัน จะหายขาดแน่นอนนะคะ เพื่อนเพื่อนสมาชิกท่านใดที่เคยใช้แล้วเนี่ยจะทราบนะคะ บางท่านนะเคยสั่ง 1 ไป 2 นะคะ แล้วก็ไป 5 นะ แล้วก็ไปเป็นโหลนะคะ 2 โหลอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ มีประสิทธิภาพสูงนะคะ คุณภาพเลย เป็นตัวยอดนิยมของ ผลิตภัณฑ์ในเครือ P Booster เลยนะคะ ไก่เริ่มเห็นอาการนะคะ รีบให้เลยนะคะ เมื่อเราเห็นอาการไก่ เมื่อเราสังเกตดูแล้วเริ่มมีอาการเรารีบให้เลยค่ะ เคลียร์ 4.0 นะคะ ก็ตัวนี้ประสิทธิภาพสูงขึ้นใช่ไหมคะจากเดิม แต่ราคาเท่าเดิมนะคะ <laughs> ก็พูดให้ตื่นเต้นไปงั้นยังราคาเท่าเดิมอยู่นะคะ เพื่อนๆสมาชิกสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ที่เจมี่ยาไก่นะคะ จะสั่งซื้อผ่าน Facebook ก็ได้ค่ะ ก็ Facebook เจมี่ยาไก่หรือจะโทรมาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0846994978 ID Line ก็ใช้เบอร์โทรได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับผลิตภัณฑ์เคลียร์ 4.0 ถ้าสั่งที่ร้านอื่นก็ยังเป็นตัวนี้อยู่ ยังเป็นเม็ดขาวฟ้าอยู่ก็ใช้ได้ค่ะเพื่อนๆสมาชิก เพราะว่า ยาหมดอายุ 2 ปีนะคะ จะมีเขียนอยู่ที่ข้างขวด ถ้าเจอขวดใหม่แบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจค่ะ เป็นสูตรเดียวกันนะคะ แค่ยังเป็น ขวดเก่าอยู่เท่านั้นเองนะคะ เพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่เลี้ยงนกพิราบนะคะ ก็แนะนำใช้ได้นะ ถ้าเกิดไก่แบบ มีนกนะคะ นกมีอาการไม่ค่อยสบายเงี้ย ซื้อไปใช้ได้ ตัวนี้เป็นยาฆ่าเชื้อที่ดีมากๆนะคะ รักษาหวัดหน้าบวม ขันไม่ออก คอคอกคอดังได้หมดเลยนะคะ เจมี่แนะนำเลยเพราะว่าพี่ทหารก็มาซื้อที่นี่นะคะ คนที่รู้จักก็เลี้ยงนกก็ใช้แล้วนะคะ เห็นผลดีนะคะ ใช้กับนกได้เลยนะคะ ให้กินทั้งเม็ดได้เลย ท่านใดที่ไก่น้ำหนักตัวแค่ ไม่เกิน1กิโลครึ่งนะคะ กินครั้งละ1แคปซูล ถ้าไก่เกิน น้ำหนักเกิน1กิโลครึ่งหรือว่าน้ำหนัก2กิโลอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้กินครั้งละ2แคปซูลนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับผลิตภัณฑ์เคลียร์ 4.0 สนใจสั่งซื้อได้ที่เจมี่นะคะ <laughs> คลิปวิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ และพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ